อย่าเอาความคิดเห็นเหล่านั้นมาใส่ใจเลย ฉันเคยคิดว่าเย่เชียนเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่ตอนนี้ผมพบว่าเธอไม่ใช่คนใจร้าย เธอแค่แกล้งทำเป็นโง่ เธอทำตัวเหมือนคนบ้าและหลงในตัวเอง ฉันคิดว่าคุณเกลียดเธอมากซะอีกค่ะ ไม่นี่ครับ แค่ผมคิดว่ามันเยอะเกินไป อีกอย่างเธอก็สามารถเป็นราชินีแห่งละครได้อย่างร่าเริง ผมมีประชุมตอน6 โมงเย็น แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ร้านเนื้อย่างเฉิงกวาง คลิก วันที่ 14 เดือนพฤษภาคม มาจากไอโฟนของปาลาลาเฉิน เรามาย่างเนื้อกันเถอะ ย่างเลยย่างเลย คุณคะ อาหารของคุณพร้อมแล้วค่ะ หล่อมากๆ กินให้อร่อยนะคะ ขอบคุณครับ นางฟ้าตัวน้อยเย่เชียนสวยที่สุดค่ะ แค่ถ่ายภาพไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย ไม่มีนักแสดงดาราคนไหนที่กล้ากินแบบนี้หรอก ช่างน่าขยะแขยงจัง เธอไม่ควรเรียกตัวเองว่าเทพธิดา ถ้ามีใครที่ไม่เคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับเย่เชียน กดไลค์ให้หน่อยสิ คิดว่าฉิงซือสวยกว่าเย่เชียน กดไลค์ให้ฉันด้วย อีเย่เชียนทำศัลยกรรมพลาสติกเยอะมาก ช่างน่าขยะแขยงจัง เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้กินแค่ถ่ายภาพ ฮ่าฮ่า มีการประเมินเชิงลบมากเกินไปเกี่ยวกับเย่เชียน เธอไม่ได้เป็นที่นิยมในสาธารณะ ชิ้นนี้สุกแล้วกินสิ เสียงนี้ฟังดูคุ้นๆนะ ว้า เนื้อย่างร้านนี้อร่อยสุดๆ สุดยอดเลย อร่อยไม่เปลี่ยน มันละลายทั้ง อร่อยไม่เลี่ยน มันละลายทันทีเวลาฉันใส่มันเข้าไปในปาก เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่คิดมากอะไร แม้แต่เนื้อย่างธรรมดาธรรมดาก็ทำให้เธอมีความสุข พี่เย่เชียนคะ ได้ยินมาว่ารายการเรียลลิตี้โชว์ต้องถ่ายทำจนเสร็จก่อนถึงจะกินข้าวได้ ต้องวิ่งไปวิ่งมาทุกๆวัน เฮ้อ เทพธิดาเย่เชียนของฉันต้องผอมลงแน่ๆ ไม่หรอกน่า ฉันหอบขนมมาเต็มกระเป๋าเลย ไม่มีอะไรที่จะทำให้ปาลาลาเชียนหยุดกินได้ พี่เย่เชียนยังมีใครอีกนะคะที่อยู่ในรายการนี้ เหมือนจะมีป่ายโม่ด้วยนะ อูเฉินฉันคิดว่าเขาคงไม่มา ใช่แล้ว มีเส้าหนานฟานนั่นด้วย ตานั่นน่ะ นั่นมันน่าขยะแขยงที่สุด จริงเหรอ เขาก็จะไปด้วยเหรอ ฮะ โปรดฟังทางนี้นะทุกคน ฉันพนันได้เลยว่าซ่าหนานฟางจะไม่เข้าไปร่วมรายการเรียลลิตี้โชว์แน่นอน นางฟ้าอย่างฉันไม่ต้องจะเห็นคนน่ารักน่ารังเกียจในช่วง2 สัปดาห์นี้ ฉันฉลาดเกินไปโปรดเรียกฉันว่าจูกะเชน ฉันวางแผนอย่างแยบยลแบบนี้ก็เพื่อจะหยุดเขา ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ป่ายโม่ คุณก็มาร่วมในรายการเรียลลิตี้โชว์นี้ด้วยเหรอคะ ตั้งใจพูดแบบเสียงดังๆ เธอก็ด้วย เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ ว้าว ตื่นเต้นมากเลย ไม่ดีเลยนะคะพี่ ฟังก่อนนะสาวน้อย มันยุติธรรมต่อทุกคน สุดยอดมาก ก็แค่ดีใจที่ตาเศร้านั่นไม่ได้เข้าร่วมในรายการนี้ ชีวิตฉันช่างสวยงามเพอร์เฟคสุดๆ เฉิงกวางทีวี สถานีโทรทัศน์และวิทยุช่องเฉิงกวาง ด้านผู้กำกับเศร้ายังไม่ตอบรับเข้าร่วมรายการกับเราอีกเหรอ วันนี้ครบกำหนดแล้ว ถ้าคุณยังทำไม่ได้ก็คงต้องยอมเสียโบนัสปีนี้ไปนะ ทางผู้กำกับเศร้าเขาแน่วแน่มาก ในเมื่อเขาตัดสินใจแบบนั้น แล้วผมก็คงไม่มีทางเกลี้ยกล่อมเขาได้หรอกครับ โบนัสฉัน กริ๊ง ผู้กำกับเศร้าครับ ทางเรายังคงต้องการให้คุณมาเข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้โชว์ของเราอยู่นะครับ คือการออกแบบรายการเรียลลิตี้โชว์ทางเราออกมาเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด ก็ดี เอาเป็นว่าผมเข้าร่วมในรายการนี้แล้วกัน จริงเหรอครับ โบนัสของผมกลับมาแล้ว เย่เฉียน ฝันไปเถอะที่จะมีความสุขน่ะ ก่อนรายการเรียลลิตี้จะเริ่ม1 วัน รายการเรียลลิตี้ที่คุณถามถึงเมื่อคราวก่อนชื่อการพบเจอภายใต้แสงอาทิตย์ พี่หลินคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็จะเข้าร่วมในรายการนี้ค่ะ โปรดิวเซอร์ของรายการนี้เขาเป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวฉันจะคุยให้เอง อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าจะแสดงออกมายังไงในช่วงที่อยู่ในรายการ ผู้คนปัจจุบันตอนนี้ไม่ใช่ว่าชอบศิลปินที่เปิดหรอคะ ก็ได้ แต่นี่เป็นโอกาสที่คุณจะใช้รายการนี้มาลบล้างข่าวลืออื้อฉาวของคุณนะ ฉันจะไปทักทายช่างตัดต่อก่อน พี่ซางครับ ผมขอยกเลิกวันหยุดในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเห็นว่าในรายการนี้เป็นแนวทางการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ มันคงจะผมจะได้พักผ่อนด้วย ผมเลยไม่ขอหยุดแล้วล่ะครับ คุณไม่ชอบที่จะมีส่วนร่วมในรายการเรียลลิตี้โชว์แบบนี้ไม่ใช่เหรอ คือผมอยากจะลองสิ่งที่ท้าทายตัวเองบ้างครับ สนามบินเซี่ยงไฮ้หงเฉียว อูเฉิน อูเฉิน นั่นอูเฉิน อูเฉินจริงๆด้วย อูเฉินฉันรักคุณค่ะ ข้างในเครื่องบิน พี่อูเฉินคะ พี่เป็นยอดฮิตสุดๆเลยล่ะค่ะ ดีนะที่พวกเราเดินเร็วกัน ไม่งั้นคงโดนแฟนๆของพี่ล้อมกันไว้แน่ๆ ชินแล้วก็ดี เย็นชาจริงๆ เหมือนฉันได้นั่งข้างๆอูเฉินเลย พี่เอเชียน เราสลับที่นั่งกันได้ไหมคะ แต่ว่าฉันอยากนั่งที่ที่ของฉันเช่นกัน ช่างเป็นผู้หญิงขี้อวดหน้าไม่อายจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อพี่เย่เชียนไม่อยากเปลี่ยน การเสแสร้งทำของเธอเหนือกว่าฉันจริงๆ ยืนทำอะไรอยู่ มานั่งสิ ผู้อาวุโสไร้ฝุ่นคุณว่าคุณโชคดีมากแค่ไหนกัน อย่างน้อยคุณก็ช่วยผมสกัดกั้นไปแล้วหนึ่งคน มันเป็นที่นั่งของฉันนี่นา 30 นาทีต่อมา บางคนก็กำลังหลับใหลในขณะที่บางคนก็กำลังคุยกัน เฮ้ ฉันไม่ควรมาเลย คนที่ฉันไม่ชอบก็มาด้วย เกลียดจริงๆ รวมผมด้วยไหมครับ พระเจ้า ท่านไม่ได้หลับอยู่เหรอเนี่ย ท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันหมายถึงการให้เกียรติพี่นะคะ เย่เชียน เสียงเบาหน่อยได้ไหม ทุกคนกำลังนอนหลับอยู่ ทีมงานทุกคนทำงานหนักกันมาก ยังมีงานที่ต้องจัดการอีกมากมาย ให้พวกเขาได้พักผ่อนกันบ้างเถอะ ฉิงซื่อ เมื่อกี้เธอคุยกับฉันเหรอ ฉันกำลังหลับอยู่นะ หรือว่าเสียงลมหายใจฉันไปรบกวนเข้า ผู้โดยสารทุกท่านขณะนี้ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะ ทำไมถึงรู้สึกไม่อิ่มท้องเลย ขออีกกล่องได้ไหมคะ ทานให้อร่อยค่ะ อู ฉันมีวิธีละ <laughs> คุณแอร์โฮสเตสคะ ขอน้ำส้มสักแก้วค่ะ นี่ค่ะ ผู้กำกับ เพิ่งกินข้าวไปอาจจะติดคอ นี่ค่ะน้ำส้ม อา เออ โอ้ อาหารเต็มไปด้วยน้ำส้ม เย่เฉียน นี่เธอเป็นบ้าหรือยังไง เซ่าหนานฟาง ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อย่าโกรธเลยนะ ฉัน เวลาแห่งการแสดงมาแล้ว ผู้กำกับเซ่าคะ ฉันยังไม่หิวนี่ให้คุณค่ะ ขอบคุณครับ เสี่ยวเฉียน เสี่ยวเชียน ต่อไปอย่าก่อกวนวุ่นวายอีกล่ะ ใครสน พี่ฉิงซือ ซีรีส์เรื่องแสวงหาหัวใจของจักรพรรดิของฉิงซือออกอากาศแล้ว ดูนั่นสิ ซีรีส์ของพี่นี่คะ เซอร์ไพรส์อะไรกันเนี่ย ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นนักแสดงที่สวยและมากความสามารถมากๆ ตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะ รับรองว่าซีรีส์ของพี่เรื่องนี้จะต้องดังแน่นอน ต้องยกเครดิตให้ทุกคนเลยค่ะ การใช้เทคนิคเหมือนไม่ดีเลย เทคนิคการปกปิดใบหน้าของตัวเอกเกือบจะใช้ไม่ได้เลย ผู้กำกับเซ่าคะ ถ้าให้คุณช่วยจัดอันดับศิลปินตามผลงานของเขา คุณจะจัดอันดับของพวกเขาอย่างไรบ้าง ผมยังไม่เคยดูผลงานของนักแสดงบางคนที่นี่เลย ดังนั้นผมไม่สามารถจัดอันดับได้ <laughs> ผู้กำกับเซ่านี่ตลกไม่เบาเลยนะคะ เหลือเวลาอีก30 นาทีเครื่องบินก็จะลงสู่พื้นดินแล้ว ทุกคนรีบๆพักผ่อนให้เต็มอิ่มกันนะ โปรดิวเซอร์คะ รู้สึกเหมือนว่าเสี่ยวชิงจะไม่สบายมากแล้วก็อาเจียนตลอดเลยค่ะ ฉันมียาลดไข้นะ ฉันมียาลดไข้อยู่นะ พอกินแล้วพักสักครู่อาการก็จะดีขึ้น งั้นเรามาสลับที่นั่งกัน เดี๋ยวฉันจะคอยดูแลเสี่ยวชิงเอง ชิงซือ เธอช่างเป็นคนดีจังเลย ไม่เป็นไร รีบดื่มน้ำก่อนเถอะ ก่อนขึ้นเครื่อง เธอเป็นแอดข่าวบันเทิง ในสถานีเฉินกวางมีคนตั้งมากมายที่น่าสนใจ เหมือนเธอต้องรับ ผิดชอบอยู่กับฉันนะ ความจริงถ้าเธอไม่ไหวเมื่อถึงเวลาก็ให้ไปพักที่โรงแรมนะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ พี่เย่เชียน เผอิญเมื่อกี้ฉันมาเอากระเป๋าเดินทาง กระเป๋าแป้งฉัน เย่เชียน ช่วยเบาๆเสียงหน่อยจะได้ไหม เธอไม่รู้หรือยังไงว่าทุกคนช่างต้องการพักผ่อน พี่ฉิงซือ ฉันไม่อยากให้คุณต้องทะเลาะกับคนอื่นเพราะฉันเลย ไม่อย่างนั้นฉันกลัวว่าเธอจะมาใส่ร้ายคุณอีก พูดอะไรของเธอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่กลัว เมื่อกี้คุณเป็นคนทำโดนเย่เชียนไม่ใช่หรอ ว่าไงนะคะ พี่อูเฉิน อ่ะ คนหล่อคุยกับฉันด้วย ดีใจจนทำตัวไม่ถูกเลย ใครเป็นคนทำก็ยอมรับมาเถอะ คุณไม่ควรเอาหลักศีลธรรมมันมาเป็นตัวตัดสินเธอเพราะการเสแสร้งนี้ การแสดงยังไม่ทันเริ่มเลย อย่าเพิ่งโยนความผิดมาให้เย่เชียนสิ คุณว่าจริงไหม แย่ละ อูเฉินคงไม่เกลียดฉันนะ บริษัทเทียนฮัวเอนเตอร์เทนเมนต์ บริษัทเทียนฮัวเอนเตอร์เทนเมนต์ เชิญทุกคนเข้ามาค่ะ นี่คือสิ่งที่บริษัทคัดสรรมา สวัสดีค่ะคุณหลิน เป้าหมายที่คุณเข้ามาทำงานคืออะไร คือฉันอยากจะดังเป็นศิลปินค่ะ ไม่เลวนี่ งั้นเธอเป็นตัวแทนของฉันกันแล้วกัน ตกตะลึงเพราะได้รับความเมตตาอย่างคาดไม่ถึง ขอบคุณมากๆค่ะ บางคนที่จะโด่งดังต้องใช้เวลาถึง5 ปี 10 ปี แต่บางคนก็ใช้เวลาอันสั้นก็สามารถโด่งดังได้เช่นกัน อันดับแรกคุณต้องยอมอยู่ในเงามืดก่อน ที่ไหนมีเขาที่นั่นก็จะมีเธออยู่ นี่คือเย่เชียน ฉันจะให้เวลาเธอครึ่งเดือนสำหรับการเลียนแบบทุกอย่างให้เหมือนกับเย่เชียน เธอต้องรู้จักนิสัยและสไตล์การแต่งตัวของเย่เชียนให้มากกว่าตัวเองอีก ให้มากกว่าตัวเธอเอง คิดเสียว่าเธอคือเย่เชียน หลังจากที่เธอทำขั้นแรกสำเร็จแล้วฉันค่อยบอกว่าขั้นต่อไปเธอต้องทำยังไงบ้าง ได้ค่ะ อุทยานต้ากวนปักกิ่ง สิ่งที่ท้าทายทุกคนในวันนี้อยู่ข้างในนี้ค่ะ ตอนนี้พวกหนังซีรีส์ย้อนยุคโบราณเรื่องกลอุบายในวังล้วนถ่ายทำกันที่อุทยานต้ากวนตรงนี้แหละ ส่วนบทบาทก็มีผู้กำกับยูจินเป็นคนจัดให้ และเมื่อผู้กำกับยูจินพึงพอใจกับการแสดงของคุณ ภารกิจของคุณถึงจะสำเร็จ หากคนใดคนหนึ่งไม่ผ่านทั้งกลุ่มก็จะไม่ผ่านเช่นกัน ผู้กำกับยูจินขึ้นชื่อเรื่องของความเข้มงวดที่สุดเลย แต่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีบทบาทในงานของผู้กำกับยูจิน ผมก็ต้องมีบทบาทด้วยงั้นเหรอ ใช่ค่ะ <laughs> โชคดีนะคะผู้กำกับเศร้า พระเจ้า โชคดีนะผู้กำกับเศร้า อูเฉิน นายไปเอานิสัยแย่ๆมาจากเย่เชียนหรือยังไง นี่เป็นครั้งแรกของเย่เชียนที่ต้องมาใส่รองเท้าส้นสูงของสมัยราชวงศ์ฉิง เย่เชียน ระวังด้วยนะ เวลาที่ใส่รองเท้าส้นสูงของราชวงศ์มันเดินยากมากจริงๆ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้หญิงสมัยนั้นถึงได้เดินกันได้โดยหรือไม่รู้ เย่เชียน รู้สึกว่าเหมือนหน้าเธอมันดูไม่ค่อยจะเข้ากล้องเท่าไหร่เลย ผมจัดการเองครับ ต่อไปกินอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อยล่ะ กล้าดียังไงมาพูดว่าฉันอ้วน สวัสดีค่ะ พี่หนานเชิญ คุณคือศิลปินหน้าใหม่เหรอครับ ใช่แล้วค่ะ นานแล้วนะครับที่ไม่เห็นพี่ฮัวรับศิลปิน ก็จริง แต่ครั้งนี้ก็ดูเหมือนโชคชะตามากกว่าที่ได้พบผู้หญิงคนนั้น ตั้งแต่คุณฮาวากลับมาก็คงได้ยินเรื่องต่างๆมากมายสินะครับ ทั้งเรื่องของฉิงซือและเย่เชียน ฉิงซือและทีมงานของเขาในบริษัทได้ร่วมทำงานกับบริษัทของเย่เชียน ถึงพวกเขาจะโดนชาวเน็ตยุยงใส่ร้าย แต่ก็ต้องรอให้มันเป็นเช่นนั้นถึงจะลงมือจัดการมันได้ ในฐานะที่เป็นศิลปินด้วยกัน พวกเขาคงไม่มาฆ่ากันแบบนี้ เสี่ยวนายก็แค่มองเห็นสิ่งที่จะสามารถทำให้เจียงหลิงได้เป็นศิลปินเท่านั้น แล้วทางบริษัทเองก็คิดว่าศิลปินที่มีศักยภาพในการพัฒนาที่ดี ดังนั้นทางบริษัทเลยได้จัดเตรียมบทบาทสำคัญที่จะสนับสนุนเธอไว้ ผมไม่ห่วงหรอกว่าฉิงซือจะมีศักยภาพมากแค่ไหน แต่ที่จะมาแทนที่เย่เชียนนี่สิ ที่จริงวิธีการที่จะใช้ให้เจียงหลินทำก็อาจจะมีบางอย่างที่ส่งผลต่อเย่เชียนแน่นอน ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เจียงหลินทำผิดฉันจะให้เจียงหลินมาขอโทษเธอเอง พี่ฮัวก็รู้ดีนี่ว่าเย่เชียนทำรายได้ให้กับทางบริษัทเรามากแค่ไหน แต่เย่เชียนกลับไม่ได้รับสิ่งที่ควรได้รับจากบริษัทแม้แต่น้อย ในเวลานั้นบริษัทคิดว่าการที่เย่เชียนจะโด่งดังหรือดับลงมันเป็นวิธีที่แตกต่างออกไปจากคนอื่น เราเลยไม่จำเป็นต้องลงแรงทำอะไรมากมาย แต่ตอนนี้มีแฟนเริ่มแอนตี้เย่เชียนมากขึ้นเรื่อยๆ และต่อไปก็จะยิ่งเยอะขึ้น มีพวกทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนี้อีกมาก พี่ฮัวยังจะยืนยันคำเดิมไหมครับ แล้วเธอรู้ไหมว่าบริษัททุ่มไปตั้งเท่าไหร่กับเย่เชียน การที่จะทำให้เย่เชียนมีชื่อเสียงกลับมา มันต้องใช้เวลานานมากพอสมควร เรื่องทางบริษัทจะจัดการเอง แต่ว่าทำไมหลายปีมานี้ ทัศนคติของบริษัทที่มีต่อเย่เชียนถึงได้แปลกๆชอบกล เป็นเพราะปีนั้นที่หลี่หลินยู่ลูกสาวของซีอีโอไม่ชอบขี้หน้าเย่เชียนทางบริษัทเลยระงับกิจกรรมทั้งหมดของเย่เชียนไป ว่าแต่หลี่หลินยู่ก็แต่งงานมีครอบครัวกับคนรวยและไปอยู่ต่างประเทศแล้วนี่ และเพราะเย่เชียนได้แสดงซีรีส์เรื่องความฝันเก่าที่เจียงซาน เลยทำให้เธอเป็นที่นิยมและโด่งดังขึ้น แต่ดูเหมือนพี่ฮัวกลับไม่มีความสุขเลย ถึงแม้จะมีทรัพยากรมากที่เธอควรได้รับ แต่กลับถูกสั่งระงับซะงั้น จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าพี่คิดจะทำอะไรกันแน่ บริษัทย่อมมีเหตุผลของการตัดสินใจ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เย่เชียนจะได้รับความนิยมมากอยู่ เธอกล้ายังไงมาเถียงฉอดๆแบบนี้ อย่าลืมสิว่าทั้งเธอและเย่เชียนได้เซ็นสัญญากับทางบริษัทแล้ว เธอออกไปได้แล้ว เย่เชียนคุณควรรีบฝึกเดินนะ จะได้ไม่สะดุด พี่เย่เชียนไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรน่ะ รู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ ผู้กำกับยูจินคะดูเหมือนฉิงซือจะไม่ไหวแล้ว พวกนักแสดงมีแต่คอยสร้างปัญหาอยู่เรื่อยเลย ให้เวลาพักกัน10 นาทีแล้วค่อยมาถ่าย ว้าวขอบคุณค่ะผู้กำกับชุดนี้ใส่แล้วเหนื่อยจัง โทรหาไหนเซินดีกว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ บริษัทเทียนฮัว เอนเตอร์เทนเมนต์ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง นายเซินลืมมือถือไว้ ฮัลโหล คุณฮัว ทำไมมือถือของนายเซินถึงอยู่ที่เธอได้นะ เวลานี้เธอไม่ได้ถ่ายรายการเรียลิตี้อยู่หรอ ทำไมถึงมีเวลาโทรมาหานายเซินล่ะ มันเป็นช่วงเวลาพักกองน่ะ แล้วนายเซินล่ะคะ อ้อ ใช่แล้ว ฉันมีเรื่องอยากคุยกับเธอหน่อย นายเซินคงไม่สามารถเป็นผู้จัดการให้เธอได้แล้วล่ะ ทำไม บริษัทจะหาผู้จัดการที่ดีกว่านี้ให้กับเธอ หลายปีมานี้เธอโดนแอนตี้หนัก ล้วนเป็นเพราะผู้จัดการคนนี้ดูแลไม่ดี ทางบริษัทได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการให้เธอใหม่เพื่องานที่มีศักยภาพกว่านี้ เรากำลังเตรียมทีม PR ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นให้กับเธอ แล้วเธอคิดยังไง ฉันไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการในครั้งนี้ แต่นี่เป็นการตัดสินใจของทางบริษัทเลยนะ ฉันหวังว่าเธอจะเก็บไปคิดดูนะ ไม่จำเป็นหรอก ยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยที่จะเปลี่ยนผู้จัดการ เย่เชียน เธอเองก็รู้ว่าหลายปีมานี้บริษัทต้องลงทุนกับเธอมากไปเท่าไหร่ บางเวลาก็ไม่ควรแสดงอารมณ์มากเกินไป เราควรมีวินัยวิสัยทัศน์ในระยะยาวนะ รู้ไหม คุณหลิน ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายคนหนึ่ง ตอนแรกฉันเป็นคนเลือกไหนเซินเอง ยังไงฉันก็ยังคงยืนยันคำเดิม เธอเอาอะไรมาพูดของเธอเนี่ย ในเมื่อเธอยืนกรานว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัว งั้นเรื่องนี้ก็เลื่อนออกไปก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ ยายเด็กนี่ไม่รู้ซะแล้วว่าอะไรที่ดีต่อเธอกันแน่ ขอบคุณคุณฮัวที่เข้าใจ นี่ค่ะท่านประธานหลิน ซีรีส์เรื่องพระราชวงศ์กลางของเย่เชียนออกอากาศวันนี้ค่ะ หลังจากซีรีส์ปล่อยออกอากาศไปเพียงชั่วโมงเดียวก็มียอดคนดูถึง 50 ล้านครั้ง และมีคนพูดถึงหัวข้อนี้เกือบ 10 ล้านครั้งเลยค่ะ รู้ไหมทำไมซีรีส์ที่แสดงนำโดยเย่เชียนถึงได้รับความนิยมสูงขึ้น ก็คนที่ติดตามของเธอก็คือเหล่าแฟนคลับของเธอเอง คนที่ติดตามผลงานต้นฉบับและเหล่าแฟนๆที่คอยแอนตี้เธอ แล้วก็เหล่าแฟนๆที่ตามกระแสเฉยๆ พวกคอมเมนต์ต่างๆที่เหล่าแอนตี้ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผลงานชิ้นนี้จะมีส่วนร่วมของผู้ชมเข้า ทุกอย่างมีผลในตอนท้าย ละครซีรีส์ทุกเรื่องที่แสดงนำโดยเย่เชียนจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบสูงมาก เมื่อเทียบกับผู้เข้าชมแล้วคะแนนสูงพอๆกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมก่อนที่จะปล่อยคลิปตัวอย่างออกมา เราเลยจำเป็นต้องเตรียมพวกนักเรียนคีย์บอร์ดไว้เพื่อคอมเมนต์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เธอในแง่ลบไง การจัดเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ มันสามารถรับมือได้ท่วงทัน มันไม่ยุติธรรมสำหรับเย่เชียนเลยค่ะ ช่วงนี้ที่มีศิลปินฆ่าตัวตายเพราะทนไม่ได้กับคอมเมนต์แรงๆในโลกอินเทอร์เน็ตนี่เอง ฉันรู้สึกเป็นห่วงเย่เชียนมาก กลัวว่าจะทนไม่ไหว หากยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหรอก เพราะยังมีฉิงซือกับผู้จัดการเจียงที่เธอเกลียดมากๆอยู่ หล่อนไม่ตายง่ายๆหรอก วันนี้ผู้จัดการของเย่เชียนมาถามฉันว่าทำไมบริษัทถึงไม่ทำอะไรเพื่อกู้ชื่อเสียงของเธอกลับมาเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็เพราะคอมเมนต์จากแอนตี้มาจากบริษัทเองไงล่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเราไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้